ถือว่าสุดเลยนะคะที่ทางผู้บรรณาออกมาโพสต์ฟาดฝุเราแล้วแบบน้องต่างด้าวกาละพรที่โพสต์เราตีลีนน่ได้ยันไงคะที่ว่าต์ล่าเท่คอมีตรงนี้เราอยากจะพูดด้วยนะว่าเขาก็เหมือนกับแบบฟาดเราค่อนข้างหนักเหมือนกันแรงแรงก็แรงจริงๆคือหนูไม่ได้ใช้ชื่อเสียงของเขามาทำมาหากินแต่ ชื่อเสียงของเขาที่พังทุกวันนี้ก็คือการกระทําของตัวคุณเองรีอ้อนวอนก็แล้วพูดดีก็แล้วโมโหร้ายร้ายกาดก็แล้วเสียน้ำตาด้วยความรู้สึกที่เสียใจก็แล้วแต่คนแบบเนี้ยมันเหมือนบัวที่อยู่ใต้ตมอะไม่ว่าเราจะปลุก เขาให้ตื่นขนาดไหนเขาก็ยอมหลับตาตาบอดดูอย่างนั้นมันเหมือนคนที่ไม่รู้บุญคุณคนไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดแล้วไม่เคยคิดที่จะแก้ไขคนแบบนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าคนผ่านชอบผ่านแต่คนอื่น พราะฉะนั้นไม่ควรยุ่งกับคนแบบนี้ค่ะอย่างที่เขาเขียนบอกประมาณว่าเออเราแบบมาร้องไห้ขอโทษการกระทำแบบนี้ไม่เหมือนกับการแบบเหยียบหน้าแล้วมาแบบตบ<ร><ร>ห,ห,หลองทำไมฉันถึงร้องไห้แบบนั้นฉันมีแต่ความจริงใจให้คุณนะคุณเอาแต่โทษฉันอยู่นั่นแหละว่าฉันทำให้ชีวิตครอบครัวคุณพัง ถ้าคุณไม่ยืมเงินฉันครอบครัวคุณจะพังไหมแล้วถ้าคุณไม่โกหกฉันตอนนี้ชีวิตคุณจะพังแบบนี้ไหมแล้วถ้าวาจาคุณศักดิ์สิทธิ์ชีวิตคุณก็คงจะสวยงามกว่านี้แต่มันมีแต่น้ำลายไงคือพูดอะลี่เป็นคนไม่ ใช่คนมาโกหกตอแหลหรอกนะไม่เป็นไม่ถนัดชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบฉันมีแต่ให้คุณน่ะแต่คุณทำผิดพลาดกับฉันน่ะก่อนที่ฉันจะออกสื่อฉันก็บอกคุณแล้วหลักฐานฉันมีมมเข้าใจไหมทีนี้คุณก็ไปโพส ทีนี้เราก็ไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายคุณมาพูดว่ารีบไปไหนก็เขาเรียกพูดอะไรเขาเรียกว่ากวนเหรอหรือแซะอะไรองีนี่ไม่ทำมันเสียเวลาเวลาฉันเชื่อฟังคำสอนของลูกชายเขาลบคำสอนของเอฟซทุกคนที่รักและแม่ตาฉัน ฉันไม่เสียเวลาไปแซะคุณหรอกเหมือนที่คุณแซะฉันอยู่ตอนนี้มีใครเคยเห็นนี่แซะเขาบ้างไหมนี่ไม่แซะถ้ากูด่ากูก็ด่าเลยอันนี้พูดจริงๆรี่เอาเวลาที่แซะคุณน่ะที่คุณคิดว่าฉันแซะไปทำมาหากินเปลี่ยนแปลงตัวเองรู้ผิดชอบชั่วดีแก้ไข และทำให้เอซมีความสุขดีกว่ามันคุ้มค่ากว่าเยอะคุ้มค่ามากกับเงินแปดแสนที่เสียไปโคตรเจ๋งเลยนะมันเจ๋งกว่าที่จะไปแซกคุณหรอกแล้วคุณมาโพสตว่าฝากหน่วยงานตรวจสอบน้องต่างด้าวต่างด้าวใช่จะว่า คนลาวคนกัมพูชาคนพมา่าเป็นต่างด้าวก็ได้ก็ยอมรับก็ได้แต่ต่างด้าวคนนี้อยู่เมืองไทยถูกต้องตามกฎหมายครอบครัวพ่อแม่ลูกอยู่ถูกต้องตามกฎหมายมีเวิร์กเพอรมิทมีวีซ่าทำซ่าทำงานอดีตสามีเปิดบริษัทเข้าใจไหม หนูไม่ไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมายแล้วไม่เคยมีคดีอะไรเลยจนมาถึงได้มารู้เลยว่าคำว่าด่ากโกหกตอแหลเนี่ยทำให้ชีวิตฉันแปะเปื้อนพังพินาศขนาดน,นั้นเลยเหรอแต่ไม่เป็นไรยอมรับเราเข้าใจไม่แก้ตัวเราพลาดเองแต่ก็ขอบคุณที่มันเป็นบทเรียนเราไม่โทษใครเราโทษตัวเอง หัดโทษตัวเองบ้างนะคะหัดโทษตัวเองบ้างตื่นได้แล้วอย่ามัวอยู่แต่ใต้ตมขุดหัวขึ้นมาจากตมบ้างจะได้มีตาเห็นธรรมกับเขาบ้างตรวจสอบอะไรต่างดาวคนนี้มีแต่ให้ไม่เคยยู่ถูกคนไทยไม่เคยเอาเปรียบคนไทยมีแต่ช่วยคนไทยมีแต่สร้างสิ่งดีๆให้แผ่นดินนี้ เป็นแผ่นดินที่รีที่รีมีบุญได้มาอาศัยในแผ่นดินไทยถ้าลีไม่มีบุญลีคงไม่ได้อยู่อย่างมีความสุขต่างด้าวคนนี้คงไม่มีเงินเป็นร้อยล้านให้คนไทยยืมหรอกค่ะถ้ามันไม่ดีจริงเราเล่ารั้ไหมว่าเขาเราออกมาพูดวันนี้อีกแล้วยบเขาก็จะตอบโต้อะไรรามาอีกอะไรอย่างงี้ หนูขอพูดเป็นเรื่องครั้งสุดท้ายแล้วหนูทำหมดทุกอย่างแล้วไงทุกอย่างแล้วจริงๆนะแม้จะกราบเท้าขอโทษเอ่ยถ้าคนไม่บริสุทธิ์ใจถ้าคนมันไม่จริงใจกับไอ้แค่ว่าโกหกตอแหลยอมก้มกราบเท้าด้วยจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์อ่ะแต่บอกว่าไม่ใช่การละครไม่ใช่ละครช่องเจ็ดช่องสาม ก็ถ้าคิดได้แบบนั้นนี่ก็เคารพในการตัดสินใจของคุณก็ไม่เป็นไรก็ไปสู้กันที่ศาลมันมีเหตุและผลของมันนี่ไม่ใช่คนที่อยู่ๆจะมาด่าเปลา่ปลาๆๆไม่ใช่นิสัยและไม่ใช่สันดานอืมแล้วนี่จะพูดอะไรนี่ลืม <c oughs> อ้องอีกแล้วอาถามใหม่เขาบอกเราเหม่ยล่ากขลงนรกแล้วก็แบบไปพูดดีกับเขาเลย เชื่อเรื่องกดเห็นการกระทํำไหมบางทีถ้าอยู่ใต้ตมมากมันอาจจะไม่รู้คำว่าบุญและบาปถ้าไม่รู้บุญและบาปไม่เป็นไรเคยเห็นการกระทําของตัวเองไหมพูดว่าคุยกันหลังบ้านก็ได้นี่คุยมาสองปีแล้วค่ะเคยฟังไหมล่ะคุณคุยกับเรามาสองปีแล้ว เราทั้งร้องไห้เราทั้งอ้อนวอนเราทั้งขอร้องขอแค่ห้าหมื่นก่อนได้ไหมหนึ่งมืนบาทก่อนได้ไหมแล้วมันได้ไหมถ้าการกระทำของคุณไม่เป็นแบบนี้อ่ะชีวิตคุณจะพังไหมชีวิตสามีคุณจะชื่อเสียงของเขามันจะเป็นแบบนี้ไหมหักโทษตัวเองสิ เงินที่คุณเอาไปอ่ะเป็นเงินที่ฉันลำบากอ่ะถ้าฉันไม่โดนใครโกงฉันจะไปขอเงินคุณเหรอเงินของฉันฉันจะต,ต้องก้มกราบเท้าขอร้องด้วยซ้ำไปยังจะมีหน้ามาพูดใส่ร้ายคนอื่นบางทีก็งงมากโตมาได้ยังไงหมายความว่าเราเคยไปก้มกราบเท้าเขาลองไห้ให้เขาเห็นเลยเพื่อจะขอเงิน เพื่อจะขอเงินคืนทำไมเราถึงต้องยอมทำแผนอะไรก็ต้อาเป็นเจ้าหนี้อะ <c oughs> เราเนี่ยขอน้ำหน่อยค่ะ <c oughs> รีพึ่งจะขายดีนิดนึงรีเนี่ย <c oughs> ไม่ใช่คนที่จะไปหาเรื่องใคร <c oughs> รีต้อง ลี่เนี่ยก่อนที่จะทำกิริยามารยาทไม่ดีคือมันดีมาแล้วหลายครั้งเราจะใช้ไม้อ่อนเสมอที่จะแม่หนูไม่สบายลูกหนูป่วยอยู่โรงพยาบาลนะเราพูดดีไปแล้วทั้งหมดแล้วไงมันไม่ได้ผลไงกับทุกคนมีกลุ่ม มีกลุ่มไม่ชอบพอใจในกิริยาท่าทางอุปนิสัยจริตเยอะของรี่มันก้าวแล้วมันไม่ดีมันมีเหตุและผลคือถามหน่อยชีวิตของมนุษย์ทุกคนพี่จะขาวสะอาดอย่างเดียวหรือไงมันมีขาวกับดำชีวิตพี่จะใช้แต่เอ้ขาวตลอดชีวิตเลยหรือไงมันก็ต้องมีไอ้ดำไอ้ดำมาแทรกบ้าง ไอ้ดำเนี่ยถ้าไม่มีใครมาทำร้ายมันอะ่ะมันไม่ออกมาหรอกถูกไหมถามหน่อยคนทำร้ายพี่เนี่ยไม่ต้องบอกว่าโกงพี่หรืออะไรก็แล้วแต่เขาแค่มองตาพี่แบบก็ด่ากูในใจชิบหายแล้วถูกไหม เพราะว่าลี่โดนกระทําไงลี่โดนกระทําลี่รู้ว่าลี่เป็นคนพูดตรงพูดแรงแต่ลี่ไม่เคยทําร้ายใครนะแล้วลี่ก็ไม่เกียดคุณด้วยแม้แต่คนที่ว่าลี่อยู่ตอนนี้เอาเงินลี่ไปทุกคนเลยลี่ก็ไม่เกียดไม่โกรธไม่สาบไม่แช่งเพราะเชื่อว่าคนของการกระทำทำกรรมกับใครไว้ต้องได้รับกรรมแน่นอน เราก็คือเหมือนเป็นความรู้สึกอัดอ้าเหมือนกันเนะเวลาเขามาแตะเราแบบืูฟาเราแบบนี้คือแบบทำแค่รู้สึกว่าเราอ่ะช่วยเหลือเขาตลอดเวลามีอะไรยกหูโทรศัพท์ขึ้นทีไรก็พูดแต่เรื่องเงินก่อนเรื่องแรกแล้วรีบอกแล้วว่ารี่ไม่มองข้อเสียรี่มองแต่พลังบวก เข้าใจไหมจนก็เหมือนก็เหมือนความดีที่รีความจริงใจของรีทุกคนก็มองว่ารีโง่ไงเออรีโง่ก็ได้แต่มันมีแต่ความบริสุทธิ์ถ้ารีไม่บริสุทธิ์ทุกครั้งที่คนโกงรีรีไม่กลับมายืนสง่างามแบบนี้หรอกก็ตอนนี้ก็คือไม่น่าจะจบกันได้ดีบ ไม่ใช่ลี่แค่แบบอยากให้เขาวางบ้างเป็นห่วงจริงๆนะหนูพูดจริงๆว่าหนูอยากให้พี่วางวางซัความโกรธความแค้นนั้นนะ่ะพี่ถือพี่แบกเอาไวอ้อ่ะหนูไม่ป่วยจิตนะแต่พี่จะป่วยจิตถ้าพี่ไม่รังเกียจหนูยังพูดทำเดิมเพราะเมื่อก่อนไม่กี่เดือนที่ผ่านมาพี่อยากไปบวชเหมือนน้องลี่ อยากไปอยากไปอยากรู้ว่าทําไมน้องลี่ถึงถึงมีความสุขได้ทั้งที่ไม่เหลืออะไรเลยถ้าพี่ไม่รังเกียจลดอัตราลดอีโก้ลดคําว่าครอบครัวของพี่ลงไปชื่อเสียงอะไรของพี่ลดมันไปเอาให้มันเหลือแค่หัวใจจิตหัวใจจิตจับมือเลี่ไปบวชด,ด้วยกันไหม พี่พูดจริงๆอยากให้พี่ตื่นแค่นั้นมันหนูไม่โกรธไม่เกลียดถ้าเขาขอโทษหนูก็ยอมให้อภัยและหนูขอโทษไปแล้วเขาก็ไม่ยอมรับคําขอโทษที่พูดเนี่ยที่โมโหออกมาก็อยากให้เขาตื่นแค่นั้นแหละหนูว่าตื่นแล้วหลังนี้ได้การพูดกับเขาเพิ่มเติมไหมไม่ได้คุยเลยไม่เคยได้คุยเลยอืม เรากลัวไหมว่าเขาจะเอาคําสัมภาษณ์ของเราไปแบบเป็นในเรื่องของความรัความแบบร้อมร้องอะไรใจคาประมาทอะไรแล้วหนูปิ่นประมาทอะไรเขาอีกหนูพูดเนี่ยหนูพูดด้วยความหวังดีอย่างคำพูดต่างอย่างตอจุดๆุดอย่างเงี้ยหนูพูดชื่อเขาหรือยังเอ๊ะฉันพูดชื่อคุณหรือเปล่าเออถ้าพูดเอ่ยชื่อมาก็มาฟ้องถ้าฉันไม่ได้พูดชื่อคุณตอนนี้ฉลาดแล้วนะ ฉันฉลาดแล้วอย่าไม่หลงกลเธอหรอกถ้ามันนำไปสู่การคิดไปถึงเขาได้อะไรนี้ไงเอาก็ถ้าเกิดเขาอยากรับก็เรื่องของเขาสิสมองเขาปัญญาเขาเขาอยากรับก็รับเอาค่ะไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าคุณไม่รับก็แล้วแต่ก็จะเกิดอะไรขึ้นเกิดขึ้นเพราะฉันใส่ความคู้จังก็สู้ก็เราไม่ได้ เราพูดความจริงอะ่ะเออคุณมาแขะรี่ก่อนอะ่ะเออรี่ไม่เคยรี่ไม่ได้ไปแขะคุณเลยคุณมาอยู่ๆมาแขะรี่เพื่ออะไรเพื่อ,อที่ทจะ,จะให้รี่แบบโมโหพูดแบบ <นะ S 1> อืมอีกแล้วอีกแล้วรู้ทันแล้วค่ะแต่ถ้าเขาจะแก้ตัวว่าเขาไม่ได้เอ่ยชื่อเราแต่เขาใช้คำอื่นแทนก็รี่ก็เหมือนกันค่ะรี่ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเขานะ เออรีบ yup. รีบพูดหรอพูดแล้วหรือยังพูดแล้วเหรอพี oh ่ได oh ้ยินปะแล้วพ oh, ี oh, okay ่จะยังไงมันก็ไปเขียนข่าวไว้ดูอ๋อระยะที่สื่อก็บอกว่าถ้าต้องการก็รับเอาถ้าไม่ต้องการก็ปล่อยผ่านโอเคโอเคขอบคุณค่ะพี่ลิซ่าภาพนี้ก้อสีแดงนะ